สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พอๆกับซ่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็พากันน้องเอลิแอดลาดอยู่
สบายดีพี่น้องจัดให้ตามคำขอเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
หยัง
เอาเอซี่มาห้องโตน้องเอิญมาห้องมาเลยนี่
ออกมาใช่ละมาเอง
เหมาะ
ขี่รถมา
<laughs> มาเอง
เปิดเล่นเดี๋ยวนี้นะ
เปิดแล้ว
สบายดีพี่น้อง
เออเดี๋ยวนี้คือว่างามขึ้นเนาะ
เอิ้นคือบ่กลับมาถ่ายคลิปเนาะคือมื้อนี้เนาะ
ป้า เงินอยู่ไสเงินอยู่ไสยืมแน่ละติ
เออ คือว่ากลับมาถ่ายคลิปจักว่าลุงบ่จักบัดนี้
เอ้ย
แม่นความจ้างยังบ่แน่บ่นอน
บ่ลองเบิ่ง ห้อยบ่แน่บ่นอนนี่เด้
พี่น้องก็สิติดตามอยู่ประจักพี่น้องอยากรู้เรื่องราวอยู่
เออ คืออยากจ้อยลงบ่หุ่นดีขึ้นบ่เตะบานลายบ่
จ่อยบ่
จ้อยและแก้มก็จะจ้อยลง
เฮ้ยอย่ามายอกแล้วว่า
หรือว่าเป็นน้ำเฮ็ดแขวนะบ่
บ่เฮาบ่ได้กินข้าวสามมื้อ
น่ะบ่จ้อยสิไปไสบ่กินข้าวสามมื้อ
ภายในเดือนหนึ่งต้องลงแบบ
มัน มัน มันขีดร้ายบ่เป็นยังคือบ่กินข้าว
เลยเรื่องคิดมันก็คิดอยู่
มันเรื่องธรรมดาเนาะ
เรื่องธรรมดาแล้ว
เออเป็นเรื่องธรรมดา
ไปเตะคู่มือบ่บอลน่ะ
บ่นะเฮา เฮาบ่ได้ไป
อีร้อยลบเลยลูก
โดนเติบแล้ว
หยัง
บ่ได้ไปโดนเติบแล้ววะ
ว้าวคือว่าป้าว่าเห็นไปอยู่
ร้อยอย่าพาน้องอย่าพาน้องอันวนในกกเซานะเดี๋ยวพากันเป็นวิ่งเป็นเวียน
จัง มื้อใดว่าสิไปอีกวะ ยัง ยังบ่ฮู้มื้อว่าจังมื้อใดสิไปอีก
แล้วอยู่เฮือนนั้นนอนผู้เดียวบ่ อ่าตัวบ่ย้านผีหลอกบ่
เขาเปิดไพ่ไว้เบิดสี่ห้าดอก
ว้ายเงาเงาในกระตุกกิ๊กตึกกุกตึกกักอย่างมากเกิดอุ่นแต่ว่า
<laughs>
บ่บ่บ่มีดอกไอ้ดาวเอ้ย
มึงถ่ายข้าวอีนี่แล้วก็เป็นไง
อ้ายเพราะว่าอยากให้มีกิ๊กมีเกิบ <laughs>
<laughs> คือว่าเราย่ำหอดแน่นี่ผมเป็นยัง
อืมบ่ลง แบบ
อ่า
นอนผู้เดียวก็สบายเด้อ
เขาเขาบ่ลงมาได้แบบ ลงมาก็จะสิเฮ็ดหยังได้เขาอยู่พุ่นเขาก็มีงานเฮ็ดพอได้มีพอมีเงินใช้ลงมาพี่แบบบ่ได้มีอิหยังเฮ็ดได้
เขามีงานเฮ็ดเนาะ
งานก็บ่มี
เอานอกเราไปเฮ็ดงานก่อสร้าง
เขาอยู่ในเมืองผัดมีงานเฮ็ด
บ้านนี้ก็อยู่ตัวคนเดียวก็ลองมาถ่ายคลิปเบิ่ง จักว่าพุ่งบ่จักเนาะ
อืม
กับเสี่ยวนั่นแหล้ว
เออ มีเชียวเฮงคักแล้วมีแต่ผู้สาว
อืม
ก็เจ้าเฮงเบิ่งแล้ว
รอ
โอ้ย คลิปผู้สาว เปลี่ยนชื่อช่องใหม่อีก
เจ้าคาโลบ่
<laughs> หมายว่าไปเล่นแนวใดก็ได้
สาว สาวคาเลาะ สองสาวคาเลาะ
บ่บ่บ่เอาเขาเห็นเลยเห็นช่องผู้หนึ่งแล้วนะ ช่องสองสามคนผู้เลยเนาะ
อัน
สองขาพาเลาะ
สื่อผู้เดียวหั่นแหละ
<laughs> สอง
ชื่อผู้เดียวเฮานั่นแล้ว
สี่ขาสี่ขาพาเลาะเอาก็ข้อเอาก็ข้องานค่าอันอ่ะเออก็ขาเสี่ยวแล้วเด้ก็สี่ขาเลย
สี่ สี่ขาพาเลาะกันดอกก็ผู้สาวกันดอก
สีขาวค่ะเหรอ
มั่วยังสวยอยู่
รู้แล้วว่า โอ๊ย แค่บ่ติง
เขาป้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
แกงเฮ็ด
สุกแล้ว
ยัง
โอ
หมอบ่ทันได้พูดครับ
้ โอ้โหย
ลงหมอแล้ว
ลายอยู่เฮ็ดน่ะ
หักหักผู้ให้แกงผัดไปเลย
จังน้อยมาเพิ่นว่า
โอ
มาจังสิกิน
้ ว่าวกับปู่บ่อยพี่น้อยให้แกงเฮ็ดผัดช่างให้ท่าแม่แกงเฮ็ดผัดไปเลย กับอัญญาซอน
เออ
บ่มีไผอยากห้ามเฮาไปเลี้ยงมันขี้คร้านได้ครับ
มาขี้ข้ามาป้ายังผัว โอ้
มีผู้ดูแลอยู่
เออบ่มีผู้ดูแลเหลือกันแนวนี้
ไส้หันก็ได้ไส้นี่ก็ได้ก็ได้เอามา
เออ
บ่บ่บ่
รีด
บ้านนี้เพราะว่า เว้าไปว่าแล้ว ว่าก็
ไผก็บ่ฮู้เฮาเท่าเฮาฮู้ใจเจ้าของดอก
ไปพี่น้อง
คันนี้ผ่านไปอีกเดือนหนึงมาอย่าเห็นแต่แขวอยู่
บ่มีหยังกิน
บ่ บ่แม่นว่าบ่มีแล้วบ่หาเด้
บ่แล้วบ่แม่นว่าบ่หาตั้งบ่อยากกิน
เรื่องว่าอยากกิน
แม่ตั้งบ่อยากกิน
ก็สิลงนาเพราะว่า อยู่ผู้เดียวแล้วสิเฮ็ดนาแนวใดบัดนี้
บ่ได้เฮ็ด
และเลยได้ลงหมอเลย
ล้างแล้วเฮาก็
บ่เฮ็ดบ่ อืม
ให้เขาเฮ็ด
บ่เฮ็ดก็ กินกินบ่เบิดหรอกกันผู้เดียวนะ
กล้วยแม่ไง
เออกันผู้เดียวมันบ่หมดดอกแต่ผู้หลายคนยังสิบ่เฮ็ดเลย
น่ะ
น้ำมันแพง
บ่ได้ว่าแต่น้ำมันนะพุยก็แพง
อืมมีแต่แนวแพง
ป๊า
อันนี้เฮ็ดเอาครึ่งหนึ่ง
คุยไก่
ใหญ่ก็เฮ็ดให้
คุยเลขนะสอบละพันหา
ให้ใหญ่ก็เฮ็ดเอาครึ่งเดียว
คุยเลข
บ่ให้เราว่าเฮ็ดเอาแต่ให้งามๆเข้าให้ได้
ให้หน่อยเด้ ให้หน่อยก็เครื่องเดียว
ให้น้อยก็เฮ็ดครึ่งหนึ่งโอ้ย
งามเลย
หากเฮ็ดเบิดทุกให้อยากเฮ็ดให้ละครึ่ง
โอ้โก้เจ๊งกันนั่นน่ะพุยมันละลายไปทางอื่นหมด <laughs> คันนั้นน่ะมันต้อง <laughs> เอาแต่ให้งามๆเฮ็ดเอาแต่ให้งามๆ
ตั้งไปเรื่อยๆอย่างนี้เรื่อย
เจ้า
ไผก็งอดๆแงนๆเนาะปีนี้เนาะเด็กพังราคาพุยขนาดบ่ทันน่ะลงหน้าได้นี่บัดลงหน้ามันสิบ่ขึ้นแบบสอบพันสองพันผู้บ่
โอ้ยบ่อยากเว้าดอก แพง นั่นแหละจังว่าสิบ่เฮ็ดนาหยังบ่ คันเฮ็ดก็สิเฮ็ดเอาสองไร่
<laughs> คนหายบ่กับเอ้ยติงดำ
ก็ละไร่เลย ให้หมอป่วยให้เขาของ เอาเลือกเอาให้นาโนน
จะเป็นดำกันเองเนี่ยจักที่จักผิดแล้วที่สิพากัน
โอ้ยเดือนเดือนหนึงก็ยังว่ามาปีแรกเฮ็ดดำสามคน
แต่เดือนหนึ่งเลยเนาะ
เดือนหนึงก็มื้อหนึง
เดือนหนึ่งกับมือหนึ่งเลยสิเฮ็ดงาน
พากันหนับค่ะกะลี่นี่
เออ
บ่ได้จ้างบ่ได้เจอ
ผมว่าบ่มีคนมา
ตอนตอนปูมาแรกๆนะ
บ่
ปีแรกเลย
ก็สิบ่จ้างอีหยังนะ
ตอนตอนหับเคยใหม่อยู่จ้า
ทดสอบเคยใหม่ว่าสิอดทนทำได้
มันบ่มีคน บ่มีคน
เพราะว่าขึ้นแต่ละโมงขึ้นแต่ละมื้อบ่ทุ่มหนึ่งสองทุ่ม
แม่นะไปแนมคู่มือ ทุ่มหนึ่ง
มามา
ทุ่มหนึ่งยังบ่เห็นขึ้นมา จะเลยใต้ไผ่ลงไปแล้ว
เอาเพื่อเอาอันไผไปเยือง
เศร้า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 เราแบบซึมขึ้น
มาเพลงอ่ะก่อนนะ เฮ็ดในปากนะ
ถามถามดูค่ะถามดูค่ะถามอันอลิกไปใช้ถามดู
เอาเมื่อวานนี่โทรห้ามห้ามเฮ็ดหยัง หลีกเด้หลีกเด้มึงอย่ามาเว้าได้ห้ามว่ะ
<laughs>
แล้วก็ตัดชายมันทิ่ม
พูนน่ะ หมอรถ
บอลูกบอบอ
<laughs> ไปบ่เฮาสิพาไปหา
เบิ่ง
ไปบ่ไปหาอลิก ชวนอาเอิญไปหาพาไปหาไว้
หิวข้าวแล้วบาดนี้ แกงเห็ดแล้วเรา
อามยิ้มดู
ผู้อยู่กินก่อน
ยิ้มงามๆดู
เฮ้ยสิซิมน้ำไหลขนาดนี้
<laughs>
แหวกมาให้ลุงนะมา
กินเห็ดเดือดสี่
หากินข้าวมาด้วย
เออเราก็หิวคือกัน
กินแล้วจะว่าแข็งแรงเหมือนจังเนาะ
เออ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้พอแต่โคซักโควิดเข้าไปนี่เนาะ เป็นอ่อนๆแอด
เฮาน่ะเข้ม
เอามากินเลย
ๆโอ้ยหยัง
ชามยังบ่ทัน
บ่บ่ซักได้เห็ด
เออแล้วก็ เป็นอ่อนๆแอดๆ
พี่จ๋าอย่ากลัวกันนะจ๊ะเดี๋ยวด่าขนม
น่ะกูน่ะไข่ ไข่เศร้าพอมาเป็นหวัดต่อ คือดินะนอนอยู่นะ หมอนมันจะเปียก
โพดโพบ่
เฮานี่บ่ ผ่านหูดู
น้ำมูกน้ำมูก
พูดพูด ใครแรกบ่บ่เป็นดอกกุ้งอีกบ่
แต่เดี๋ยวเราบ่ชิ้นตีเลยหาย
ซีดมุกาตีนะ
เราว่าสลาหันตีเตละ
ว่านี่เด้ถือฝ่ามือเฮ้ยหมอ
น่ะ
หมอมาสอดแสห้อยฟ้าตับไปที่เจ้าเป็นได
อันที่ข้อมือพวกมันก็คือจะเข่าจักสองกับเมีย
<laughs>
ไปถึงฝ่ามือไปเลย
เจ้าแหละจะมากอดคอยห้อยอารมณ์บ่ดีแต่มือสา เออ
ถ้ายาเมียอีกได้
โอ้มึงว่าก่อนวันนี้เนาะ
เดี๋ยวหัวสุกะ
มีเด็กโตอีกบ่อยากให้เมียเกาะ
แทนไอ้ไปซื้อขนมปะ
อืม
ตะกี้เนี่ยบ่ตะกี้เนี่ย
ชื่อนมชื่อนม
ถือนมก่อน
เออซื้อนมปะ
ชื่อยายเฮ็ดโอ้ยอันนี้ก็เด้
เฮ็ดจักซัด
ของมันก็บอกกูชีใช่บ่
ไปเล่นน้ำน้องพู
ไปเลยกันไปแทนไป
จังน้อยจังบอกให้ป้าดำ ไปอันแตงปลาขาวมากิน แกงเห็ดละโงกเอาตาตักเอาแต่ตองอันยอดติ้ว เห็ <laughs> ดละโงกเอาไว้กินแต่น้ำมันพอ
อีตู่ก็น้อยเดียวนึงเนาะบ่เป็นตาหอมได้
พอดี บุงลงไปเก็บเอาสิเอ้ย
มีบ่ป้า
เอาก็ต้นก็อีเบอร์เอาหั่นดิ
เออโอ้ยไป
อันนี้ค่ะบ่มี
บ่ไปนะมันสิหมด
บ่มีก็ได้น้อย
ไปเธอซองนะหมด
น้อยก็ใส่พอดีหอมแหละทำนะเฮ็ดนะได้
ไปเธอแรกลักหักหักเอาจนสิหมดแล้ว
โหมาสู่
ก็หาเงินกันหาไง
แย่บาดเจ้าว่ามันแตกขึ้นลงไปยักเต็มเลย
กันหาค่ะฝนตกมันแตกนะ
ฝนตกเนาะ ฝนตกอาจสิแตกขึ้น
พระอีตู่ก็อืดแตะเก่าเด้
อืดโอ้ยยามแล้งมันก็อึดเป็นธรรมดา
เป็ดก็อยู่ในเฮือน อันเดือนหาได้กินแต่ว่าสงกรานต์ เป็ดแม่ตัวหนึงมันกำลังพัก เป็ดผู้ยังสองตัว
เกลือมันน่ะเด้อ
มีในเป็ดปะทน
ก็เป็ดน้อย
หมูมาเป็ดไก่น่ะเกลือมันน่ะเด้อ
ลืมนอนตื่นสาย
แต่ในผู้เจ้าบ่กินผัดบ่ให้สัตว์กินมันสิตายแล้ว
ตอน
เกลือมันสั่นก็เกลือ
เป็ดอย่างไรเป็ดกูก็สิขายให้เป็ดกูไร
เรียบร้อย
โฆษณาแต่ขายเป็ดบ่ได้ขายจัก้เทื่อ
โอ
มหาเนี่ย
แล้วมาเสด็จ
ฮะ
ไว้กินสงกรานต์
อ้าวไปแม่มาหา
ไปที่สงกรานต์ซื้อไปเลี้ยงเท้า
ก็ไปเลี้ยงท้าเฮ้ย
โอ้
สงกรานต์กับจังเองจริงชื่อ
บ่เบิ่ง นี่ติ
ยอมแต่เรื่องเดียว
ล้างมือซื่นนี่นี่มาล้างอีกแล้วมื้อเช้านี่
เต็มเลยฮะอย่างเข้าไปไอ้เหี้ย
เตรียมนี่แหละ
ห้องก็ล้างคือห้องก็ล้างวังเช้านี่
สิไหวนะ
ก็มันมัก
เต็มอยู่ค่ะ
มันมักความสะอาด
พญางัวมาเกิดทั้งฝั่งทั้งฝั่งไทยเขาให้เป็นล้านบาทอืมยังไม่ขาย
เนี่ย
เอ้างัวกูนะ
แต่ติดต่อมาที่ล้านบาทจะเอาไปส่งเลย
เออ
งัวเป็นยังก็
คันบ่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 เอาเป็นเงินก็เอารถก็ได้เนาะ
งัวตัวได้อย่างงาม
อ๋อตัวนาเวอร์นะ
อืม
เอองามได้เขาก็ว่าเขาเห็นนะพันงัวไป
จ่ายมาล้านบาทจะเลี้ยงให้โตแล้วจะเอาไปส่งเลย พนักงานแบบนี้
เอฟซีก็ว่าจะขายเด้อ
อืม
แจ้งไว้
งามอะไรนะ
แต่คันแถวบ้านเฮานะมันบ่มีราคาดอก
ก็สมมุติธรรมดา
มือเช้านี้มีคนจากบ้านได้ไปถามหางัวสี่ตัว
เออ
เก่ง
งัวเสียอีกแหละ
งัวเสียสี่ตัว
โอ
จากบ้านใด้เห็นไปถามในเฮือนสปาน
มีแต่งัวเสียกับเสีย
เฮาก็บ่ได้ถามเขา
เบิ่งงูยังเสียหัว มีผมใหม่
เฮ้ยเต็งมาเมื่อคืนน่ะงัวน่ะเป็นฝูงอยู่เต็มหนทางบ่ได้ผูก
เขาเจ้าลบ่ไล่บ่หยังเนาะ
อ้อ
บ่ได้อยู่บ้านเฮานั่นเขาผัดบ่เอาอันเขาอันนะพ่อพ่อแท้หูบ่อันเข้ากับภาษามามาเอางัววันนั้นให้ปังแน่ๆว่าซั่น
โอ้
เต็มอยู่บ่ได้ผูกแค่ทางนะ
แถวหนทางแถวข้างข้างเฮือนแล้วเนาะ
หากว่าพื้นเด้อค่ะแม่นั่นชนชนแล้วห้ามคือรถก็ขึ้นบ่ผิดได้ บ่ผิดได้
เขาไปกินหรอแล้ว
สมมุติคนอยากเฮ็ดน่ะแต่มันหายากแล้วคนเฮ็ดเลยน่ะเพราะว่าเจ้าบ่เอาเขาคอกเขาแรงยามกลางคืนก็ให้เอาเขาคอกเขาแรง
เออมันต้อง
ถ้าเป็นทางคันดำก็ยัง
หากมีแต่ส่วนมากนะมีงัวมีแต่
รักษาหมู่
เก็บไว้ให้มันเป็นระเบียบเนาะ
งัวบ้าน มันหน่อยฮะนะเขาเอาเขาเคาะผูกอยู่
เขาห้ามเห็นบอกเขาส้นอยู่ทางดำน่ะส้นแล้วเขาก็ห้ามขึ้นรถไปกินเลยผู้เจ้าแล้วอ้าปากกองๆไปแจกยังเลยได้ทาง
บ่มีวะ
เอาถ้าไปพระเขาพระแห่งก็
เฮาน่ะแนวนี้
บ่มีไผกล้าได
เอาลายกว่างัว
เออไป
คันว่า
เพราะว่ารถเขาสีคู่เนาะ
บ่ได้งัวขาเขา
อืม
รถเขาเป็นนั่นเป็นนี่
นั่งสู่แล้วป้างัวแล้วล่ะอันนี้มันทางเฮา
ราคามันแพงได้รถ
รถมันงัวเขาหญ้าหั่นน่ะเขาตามมาไปกิน
นี่ได้แถวทางดำ
อันนี้เจอก็เป็น อันหญ้าพอน้องแม่น้องดีแท็ก แม่พอน้องดีแท็กเขาไปกินแล้วล่ะ
เฮ็ดหยังบ่ได้
ไว้
คันอยากไปเสนอว่าโง่ข่อยว่าเจ้าบ่มีเงินให้เขา
โอ้ย
อืมเขาผัดเอาลายกูงัว
ตอนราคาเท่าไร
เออ
งัวผัดประอันประมาณเจ็ดแปดพันเอา
ทางกลางเว้นนะพีษทางกลางเว้น
โอ้ย ตีสูงสุดซะเนาะ
บ่หลายแต่ว่าเขาให้ชมโหลดให้ที่ตรงมันนัก
นั่นแหละจังว่าน่ะ
นั่นแล้ว
ทางกลางเว้นนะเขาพีษ
อือ
เขางัวเขาปล่อยได้ยังกลางเว้นกลางคืนนะเขาเขาบ่พีษแล้ว เจ้าบ่ผูกงัว
แต่ต่ำกลางเว้นก็ส่วนมากเขาก็เอาขึ้นโลดคือเก่าแล้วอย่าง
เอาขึ้นรถ
อืมก็แม่นอยู่
เว้าง่ายๆโลดเจ้าก็บ่กล้าไปอีก
กินข้าวปุ้นเผ็ดๆเลยเนาะ
ตำข้าวปุ้น
ไปกินตามข้าวปุ้นเผ็ด
อื้อ
ชมสมเนาะ
อยากบ่อยากแนว
ใส่มักเล่นได้หลาย
ผู้สาวคืออยากข้าวปุ้นก็ญ้อนคนท้องคนไส้ดอกเขาอยากกินตำข้าวปุ้น พูนๆๆ
บ่แม่นท้องบ่มีพอเลย เดี๋ยว
คันแนวนั้นก็สิได้พาไปหาคนใหม่
จับมาเลย
ถ้าท้องมันมีพ่อเกิดขึ้นด้วยสาเหตุอะไร
ไปตามพอมันมา
เลี้ยงผู้เดียว
<laughs> จงใจสิได้ไปตามคืนจำเป็นแหล้วบ่ไปตามบ่ได้แหล้ว ลูกเกิดมาเพราะว่า ถามหาพ่อ
ไปตามไปตามขึ้นแล้วก็สิมาหาอยู่แต่เขาหยันแล้วแล้วบ่มาแต่แท้แหละ
บ่มาบ่
บ่มาแท้
บ่แม่นลูกกูเพราะว่าบ่
ลูกหมาบ่
บ่เล่นบ่หัวให้สื่อเด้อพี่น้องเด้อ
ใช้ปาดแล้วแล้วแล้วเด่น
ไอ้แกงเห็ดละโงกอยู่เห็ดละโงกเดือนสี่
โพดเนาะเห็ดละโงกคือออกยามนี่ แต่คือว่าแล้วแต่เห็ดปวกยังออกเลย
ออกซะบ่
เออเขาได้ไปนี่เด้ในร้านค้านี่เขาได้สิบกว่าดอกไปแกง มันออกแล้ว
ฮะ
โตเฮ็ดปออก
ไอ้พวกงอกบ่
ออกเห็ด เห็ดปวกออก
เลขเล่าออกยังสู้บ่เลยกัน
ว้าย
ออก
ก็ยังว่าแมวแมวกันอยู่
ล่างนั้นน่ะ
ล่างกันสิบสองเนี่ย
ฮะ
สิบสองเลขมาบ่ เลขมา
แดกกู
ช่วงนี้เราบ่ได้ชื่อเลขชื่อเบอร์ดอกเรานี่ เอาตัวเองยังบ่อยากรอด
เดี๋ยวว่าได้คิดไปซื้อเลขหาเงินซื้อน้ำมันขี่รถยังบ่พอแห้งเลย
เนาะ
รีเท่าไหร่เป็นปั๊ม
คนไปใส่รถลิตรบักเลิศก็ใส่หาสิบพัน
สิบเจ็ด
เต็มอยู่ห้าสิบพัน
ยังน้อยหนึ่งจริงๆยัง
กูมือนี่หาสิบพัน
น้ำมันยังหลายบ่ในทางน่ะจังหวัดยังน้อยหนึ่งจังสิเต็ม
โบแลใส่หาพันกีบเงินไม่ทอนไป
เออ
ทางมันเลิก
ซื้อน้ำบาทได้น่ะ
บ้านตาติ้ว รถนี่
อืม
ตาติ้วบ้านตาติ้ว
ราคายังสูงขนาดเนาะ
ลาแล้วพี่น้องขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่ง
ล่าเลยพี่น้องเอ้ย
เอามันไปใช้ระบาดกูอยากแกงเห็ดนะสู
ไปแล้วพอกันใหม่คลิปหน้ากับช่องเขยหล่าสบายดี
บ่สิ